เวลา ปวดหลังนะ เวลาปวดหลังที่เจอ บางทีนึกว่าเป็นปัญหาธรรมดานะปวดหลังเนี่ยถ้ากระดูกมันเคลื่อนเนี่ยเราเรียกหมอนรองกระดูกมันเคลื่อนมันจะลงมาก้นนะ อันนี้ขาจะไม่มีแรงนะ มันไม่หายเองนะแต่มันเหมือนมันอยู่ได้เฉยๆ นะมันต้องรักษาอันนี้ก็กดนะตรวจดูแล้วเป็น L5 S1 มันเคลื่อน พอกดแล้วมันก็อัดได้เต็มที่แล้ว นะ มันก็จะดีแล้วนะคราวนี้ เวลา ทุกวันนะฮะ จะต้องเอามือตั้งตรงนี้ อย่างนี้นะฮะสองข้างเลยฮะ อย่างนี้นะฮะ ทำตอนเย็นนะฮะตอนเย็นกับตอนเช้า นะเงยหน้าขึ้นฮะ เงยหน้าขึ้นมาแอนตัว เจ็บไหม เอาลงนะ
สอนท่าบริหาร
เงยให้สุด สอง10 ครั้งนะฮะเงยขึ้นมาแล้วค่อยขึ้นไป เริ่มดีแล้ว แอนขึ้นมา ถูกต้องแล้ว เจ็บไหม
ไปลุง
เงยต้องเงยให้สุดนะยายถ้าเราก้มหน้าเมื่อไหร่มันจะเป็นวิดพื้นอันนี้ไม่ใช่วิดพื้นนี่เป็นการแอนหลัง แอนเพื่อให้หมอนรองกระดูกมันซึมเข้าไปคืนไม่ออกมาอีก มองบนนะมองบนเลย มองข้างบน เพราะว่ากดให้แล้ว คราวนี้นอนตะแคงด้านนี้ หันมานี่นะหันหน้ามานี่เลยมันจะดูว่ามันจะเข้าคืนได้ไหม ตะแคงนะ
หน้าผากเลย
นะอย่างนี้ เอามือมา จับนี่ฮะ
หมอนได้ไหมพ่อ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นหมอน
อ๋อเอามือรองค่ะ
ก้มไปนะนอนลงไป เหยียดขานะ ตรงนี้เคลื่อนนะฮะ อันนี้ไม่ต้องทำนะอันนี้บิดคืนให้ มาดูว่า มันจะหลุดคืนไหม ค่อยๆหงาย นะเข้าคืนหงาย
ได้ยินใช่ไหมคะ ค่ะ
ถ้าบิดเข้าคืนได้มันก็จะหาย หงาย อ่ะคราวนี้นอนหงายฮะ ใช่ปึ๊กเข้าไปคืนหงาย ขยับมานี่ ไหนดูซิว่ามันทับเส้นจริงหรือเปล่า กระดกปลายเท้าข้างนี้นะที่เป็นนะ เกร็งไว้ เกร็งเกร็งเห็นไหมฮะ มันไม่มีแรงไงเห็นไหม ข้างเนี้ยไม่มีแรง ก็คือมัน
เริ่มมีปัญหา
มันทับเส้นอ่ะจริงๆอ่ะไม่ใช่ว่าเคลื่อนธรรมดา ไม่ใช่เคลื่อนเลยมันทับเส้นเลย เราลองยืดสะโพกด้วย เมื่อกี้บิดกระดูกคืนให้แล้ว คราวนี้จะดูเส้นว่าเส้นมันนี่ก็ตึงมากเนี่ย
อันนี้ต้องมีท่ากายบริหาร
มีทั้งหมดสามท่านะเมื่อกี้ไปแล้วท่าหนึ่งตึงไหม
ตึง
เนี่ยจะตึงตรงที่เป็นเลยสะโพกเลย
อืมใช่
เพราะมันเส้นมันยึด ตึงไหม ตึงมาก หายแน่ปีใหม่ คนไข้อ่างทองก็เยอะนะที่ไป
นะ
อ่างทอง นี่อยู่ที่อ่างทองนะ
ไปทั่วอยู่
วันนี้มาอ่างทอง
สารทิศมากันนะ ปากต่อปาก
อ่างทองอยุธยาเยอะ ดูซิว่าเราจะขนาดหายไหม นี่เราก็ยืดเส้นให้ ตึงมาก ดูที่จะหายไหม เดี๋ยวดึงเส้นให้ กึกไหม แข็ง กึกไหม แล้วแน่นอน อ่ะต้องทดสอบใหม่นะ เหยียดไปดีๆกระดกปลายเท้าขึ้น เกร็งไว้นะ ดูซิว่ามันจะดีขึ้นไหม เกร็งเต็มที่
อาจารย์สู้แรง สู้แรงใหม่ค่ะ
มีแรงขึ้นเลย อันนี้น้อยไปอีก ปกติแล้ว นี่ตอนเมื่อกี้นอนคว่ำนะฮะ คราวนี้เราก็นอน ท่าต่อไปก็คือท่าตั้งขาอย่างนี้ สองข้างนะฮะ จะมีจับตรงนี้นะ ยกขึ้นเลย สองข้างนี้ แล้วก็ค่อยยืดเข้าไป อย่างนี้ ปล่อย ต้องเรียงท่านะฮะ ท่าที่สอง อันนี้ก็ 10 ครั้ง รับรองทำเช้าเย็น เช้าเย็นเนี่ยก็ไม่เป็นแล้ว เพราะว่ามันหลุดแล้ว มันจะไม่ค่อย อาจจะระบมนิดหน่อย แต่ไม่น่ามีปัญหาแล้ว น่าจะหายแล้วนะ 10 ครั้ง พอ 10 ครั้งเราก็ค้างไว้ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ก็ผ่อน ตั้งขาไว้นะ ถ้าอย่างเงี้ยมีปัญหา เอามาไขว้ท่าที่สาม ไขว้อย่างนี้ ไขว้ขานี้ แล้วก็เอามือมาจับตรงนี้ แล้วสอดเข้าหา อันนี้เป็นท่ายืดสะโพก อันนี้จะที่มันมีปัญหาปวดสะโพกอ่ะ ก็ยืดเข้าไป ท่านี้ไม่ดึงปล่อย ต้องค้างไว้ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ก็ผ่อนนิดนึง ตึงไหม ตึงสะโพกไหม ถ้าเราไม่ตึงเราก็ดึงเข้าไปอีก นี่ทำสักสามที การหมอนรองกระดูกเคลื่อน หมอนรองกระดูกทับเส้นของชาวบ้านเนี่ยก็จะหายได้นะ ลองทำตามได้